หมอแม่เชิญไป
หมอแม่กลับมานั่ง
คุณหญิงป่ะ
คุณหญิงขึ้นนู่นไหม
คุณหญิงจะยังไงคะจะนั่งจะเดิน
นั่งร้องไหม
นั่งไป
นั่งเก้าอี้
คนนี้ก็เป็นทาสในเรือนเบี้ย
สมชาย เอาอย่าให้มันใกล้
โทรศัพท์อยู่นั่น
เหมือนบ่าวจริงๆอ่ะ
โทรศัพท์อยู่นั่น
เอาเนี่ยโทรศัพท์อยู่นั่น
เออ
ช้าก่อนหรือเร็วกว่าคะ
เอา ช้าเพลงเร็วยังไม่รู้ความหมายเลยค่ะยังไม่ได้
Where
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้วันนั้นที่ไม่สบายก็
ค่ะไม่ได้อยู่
แต่ร้องได้ยัง
ร้องได้อยู่ค่ะ
แต่คุกไก่เตรียมมาแล้วค่ะเดี๋ยวช่วย
โอเคเอาตีง่ายๆเร็วๆเลยค่ะจริงๆมันเป็นการท้าทายของคนสองคน
ใช่มันเหมือนกับว่าเขาท้าทายเราว่าเฮ้ยเราแบบเรายังเด็กเราไม่เจ๋งจริงหรอกอะไรเงี้ยแต่เรากำลังจะบอกเขาว่าแบบก็นี่ไงบอกว่าตอนนี้ฉันจะแสดงให้เธอดูว่าฉันเจ๋งแค่ไหนอะไรเงี้ย feel นั้นแล้วเดี๋ยวเธอมา
See my move see my move
เออ
Move like Jagger ใช่ไหม
Move like Jagger
รู้จัก Jagger ใช่ไหมมิกแจ็กเกอร์
มิกแจ็กเกอร์
เป็นนักร้องนำของวง Rolling Stone เป็นคนที่เต้นได้แบบ
move สุด
move แบบเหมือนถ้าเปรียบเป็นคนไทยก็อาตูดิเลกอะไรเงี้ย เป็นแบบสวิงไร้กระดูกแบบเต้นเก่งมากคือเป็นนักร้องแต่ว่าแบบ
แต่ว่าเราจะพูดในแง่ของการที่บอกว่านี่ไงมาดูดีแบบว่าฉันข้างในฉันมันใหญ่แค่ไหนมันเจ๋งแค่ไหนอะไรเงี้ยแสดงออกมาให้เขาเห็น
แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าถ้าเรานั่งแล้วร้องอ่ะขนาดเรานั่งร้องเรายังเจ๋งเลยสื่อทางสาย
ความหมายมันแค่นี้ความหมายมันแค่นี้เอง
ใช่เหมือนโดนท้าทายแล้วเรากำลังจะบอกดูดินี่ไงเจ๋งแค่ไหนเงี้ย
มันอาจจะดูหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ
หายใจไม่ค่อยสนุก
ไม่เป็นไร
สะดวก
อ๋อสะดวก
เพราะมันนั่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ลูกเอาเท่าที่ได้
เอาอะไรช้าหรือเร็วลูก
เอาอันไหนก่อนก็ได้ค่ะ
ได้แล้วแต่หนู
อ่ะสมชายเอาไหนก่อนเปิดให้คุณนายหญิงท่านหญิงด้วย
เอาอะไรดีอ่ะเอา ทางออกก็ได้ Yeah
โอ้
ขออีกรอบได้ไหม
ได้สิ
ไม่ดีเลยสิเอามา
ไม่เป็นไร
เห็นเดี๋ยวได้คนอื่นแล้วมันอยากทำบ้างไป
สมชายมานั่งนี้
เมื่อใดหัวใจ กระวนกระวายสับสน หวั่นไหวเพราะใครบางคน โดยไม่มีสาเหตุ ปล่อยมันเป็นไป แค่เพียงเราลองเปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษเกิดขึ้นในใจเปิดโลกทันใด มหัศจรรย์แห่งรั สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน เมื่อเธอสบตากับฉัน ต่างพบว่าใจเราไว้ วัน เป็นนาทีที่สำคัญ จดจำต่อไปแสนนาน ตราบวันผ่านพันภาพยังไม่จางไม่เลือนลางจากหัวใจ ดังเหมือนถูกแรงดึงดูด ใจเธอกับฉันไว้เคียงคู่กัน หากเมื่อใดที่กายต้องห่างจะอ้างว้างเพียงใดเงียบเหงาในใจเท่าไร อบอุ่นดังดวงตะวัน อ่อนหวานละมุนดังแสงจันทร์ เมื่อเราเอื้อมมือถึงกัน โลกคลายหยุดหมุนชั่วกาล จะมีเพียงฉันและเธอข้ามผ่านเขตคือวันอันสวยงาม จะมีเพียงฉันและเธอข้ามผ่านเขตคือวันอันสวยงาม มหัศจรรย์แห่งรัก
ว้าย ตายแล้ว
ไม่รู้ใครบอกเนสไปยังว่าจริงๆเพลงนี้เกือบจะได้เป็นเพลงในวิกละครแล้วของเนสอะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้ว Amazing มากแล้วแบบ เกือบตอนแรกอะเรากำลังจะเอาเพลงนี้ให้เป็นเพลงวิกละครเว้ยแล้วสุดท้ายแบบเปลี่ยนกลับมาแล้วสุดท้ายเนสก็มาได้ร้องเพลงนี้จริงๆแบบ
ที่เนสมาเลือก แล้วเนสเป็นคนเลือกเองด้วยเพลง
โดยที่เขาเลือก
ตอนแรกจะอ๋อให้ในร้องเพลงนี้เหรอคะตอนที่
ตอนแรกแทนเพลงนั้นนะคะ
อ๋อที่เป็นเนตรเหรอคะ
ใช่ตอนที่เป็นเนตรอะจริงๆจะจบด้วยมหัศจรรย์แห่งรัก
อ๋อ
แต่เขาว่ากลัวว่าเพลงมันจะใหญ่เกินเพลงจบ หมายถึงว่าพอสุดท้ายมันจบด้วยคนข้างๆแล้วมันคนข้างมัน drop กว่าอะไรเงี้ยก็เลยไล่ สุดท้ายก็ได้ร้อง
ค่ะ
ดีใจที่
เมื่อกี้
สุดท้ายก็ได้ฟัง
ได้ฟังมาก
เออเพราะมาก
ดีใจที่ได้ฟัง
จริง
โอเคครับมา
เอาเดี๋ยว
อ่ะ
เปลี่ยนโหมด
จริงจริงๆนางนั่งร้องนิ่งๆก็
จูนก่อนจูนก่อน
ส่งได้ใหญ่เชียว